สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง วันนี้ก็มาเจอกับยายสมอีกแล้ว สิมาตัดกล้วยพี่น้อง กล้วยตึงเลย เอาไปบ่มก่อน หน่วยตึงค่ะขนาดพี่น้องเลย เฮามาเบิ่งเนาะว่ายายสมสิตัดแบบใด วิธีของการตัดแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง แต่ละคนก็มีวิธีแต่เฉพาะตัวของไผของมันเนาะพี่น้อง แล้วแต่ถนัด แต่ของยายสมนี่ก็แบบง่ายๆพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันเลยจ้า ไม้ค้ำลงก่อนเนาะ ตัดครึ่งกลางลำต้นเลยพี่น้อง หมวก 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 ตัดกลางลำต้นเลยพี่น้องนี่ ค่อยๆดึงเลยพี่น้อง ค่อยโน้มลงมา
ว้าว
มาจับไว้เนาะมือนึง อุ้ย เครือใหญ่คักอ่ะ เจ็ดหวีน้อยพี่น้องเอ้ย อ้วนๆเลย กล้วยกับพันธุ์จักแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเอามาเนาะ จักพันธุ์หยังล่ะพี่น้อง สิหาพันธุ์ใหม่มาปลูกอยู่พี่น้อง เอาแบบลูกใหญ่ๆยาวๆนะ อันนี้มันจะลูกสั้นอยู่พี่น้อง บางหน่วยก็ลีบอยู่ อันนี้ก็คือต้นกล้วยที่ยายสมที่ว่าเป็นหยังจังบ่ตัดต้นมันนะ เพราะว่าต้นมันใหญ่แก่พร้อมที่จะออกเครือพี่น้องเอ้ย ถ้าเราตัดมันก็ต้องเริ่มหนึ่งใหม่เนาะ 8 เดือน 9 เดือนใหม่หั้นนะ อันนี้คือปลูกบ่ทันโดนกะออกปีออกเครือเลยพี่น้อง เพราะว่าต้นมันพอสิออกเครือแล้วหั้นนะ ได้เจ็ดหวีพี่น้อง หน่วยอวบๆอ้วนๆ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ